รู้สึกว่าวันนี้นี่ เปิดมานี่ก็รู้สึกสบายมากเลยวันนี้เป็นวันอากาศที่ดี บรรยากาศที่ดีมาก ซึ่งเกมพวกนี้เนี่ย ทุกคนต้องการให้ผมเล่นเกมไหน ลองดูทิปวอลGiant Robot ไอสองเกมนี้ไม่ต้องเล่นนะ เพราะเล่นไปก็น่าเบื่อ Toca World แล้วก็ดิสนีย์แลนด์เวอร์ชันเป็นเกมต่อสู้ แล้วก็ Stickman Mod เอ้ย อันนี้ไม่ต้องเล่น อันนี้ไม่ห้ามเล่นด่วนเลย อันนี้ก็มันไม่ใช่เกม แล้วก็แอปยืดหน้า Mini World PeerTuber นี่เอาไว้ใช้ตอนจำเป็น Poppy Horror Pencil Painter Among Us Dot Among Us Friday Night Funkin' Mod เกม ต่อไปก็ mod Lullaby mod หนูติดเชื้อ mod Baldi เกมวิ่งแข่งเวอร์ชัน Dan the Man Dan the Man ของแท้ City Smash Stick War ภาค 3 หรือว่า Dino Bash ทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับ เม้นมาได้เลยนะ กดเม้นนะไม่ใช่ให้กด dislike นะ คลิปนี้เราไม่ต้องการไลค์ เราต้องการแค่คำตอบว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ครับ bye ปิดอย่างนี้เลยเหรอ